สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบูดาเปสต์นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ พาทุกคน วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวในเมืองบูดาเปสต์นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจนั่นค่ะ นั่นก็คือพาราเมนต์นั่นเองค่ะ ก็มีดีไซน์ที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวไปชมกันรอบๆนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ ในการเดินทางมาที่นี่เราสามารถเดินทางมาได้ทั้งรถราง หรือว่าจะเป็นรถส่วนตัว แต่ถ้าเป็นรถส่วนตัวค่อนข้างจะหาที่จอดรถยากนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็ที่นี่จะเสียค่าบริการในการจอดรถค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าประมาณ 9:30 น.ก็จะเริ่มมีผู้คนทยอยมาเยี่ยมชมอาคารรัฐสภาแห่งนี้ ด้านนี้จะเป็นด้านข้างของตัวอาคาร แล้วก็จะมีรูปปั้นตั้งแสดงอยู่นะคะ อาคารรัฐสภาฮังการีนะคะ จัดว่าเป็นสภาที่สวยที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในยุโรป ซึ่งแนะนำเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวที่บูดาเปสต์ฮังการีค่ะ สถานที่นี้นะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นอีกมุมนึงค่ะ เป็นมุมมหาชนที่หลายๆคนนะคะ ก็นิยมมาถ่ายภาพกันที่มุมนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลังของพาราเมนต์นะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนเช้าประมาณ 9:30 นนะคะ ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มมา เยี่ยมชมหรือว่ามาเดินกันรอบๆบริเวณกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิของที่นี่จะอยู่ที่ประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี แต่แนะนำใครอยากมาชมดอกไม้ผลิบานที่สวยงาม แนะนำมาช่วงกลางเดือนเมษาถึงสิ้นเดือนเมษาก็จะไม่พลาดได้พบกับดอกไม้ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวอาคารรัฐสภาฮังการีจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอโกธิกที่ดูคลาสสิกมากด้วยหลังคาสีแดงแล้วก็ดีไซน์ที่มีความคลาสสิกโดดเด่น ทั้งอาคารนี้วัดความยาวได้ 268 เมตร และประกอบไปด้วย 691 ห้อง มาค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะขารากแล้วค่ะ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ใกล้จะถึงในสวนอาคารนะคะ ที่ติดกับด้านแม่น้ำดานูบนะคะ แม่น้ำดานูบแห่งนี้ก็จะเป็นแม่น้ำสายสำคัญ แล้วก็เป็นแม่น้ำสายเศรษฐกิจของที่ฮังการีเลย จะเห็นได้ว่ามีอาคารต่างๆ แล้วก็ถนนรายล้อมอยู่ ว้าว ทุกคนจะเห็นว่าวิวด้านนี้สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ เดินมาค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆแม่น้ำนะคะ แม่น้ำดานูบนะคะ เป็นแม่น้ำที่สวยงามอีกแม่น้ำหนึ่งนะคะ แล้วก็ นั่งอยู่ด้านหน้าของรัฐสภานะคะ ก็รัฐสภาก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอกอธิกนะคะ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับทาง ที่ลอนดอนเลยนะคะ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one subscriber.
ค่ะ และนี่ก็คือรอบพาราเมนต์แล้วนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะ สวยงามไหมคะ ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ